ทำไมต้องไปหลงเชื่อสิ่งที่มันซับซ้อนสิ่งที่มันมองไม่เห็น ปฏิบัติตามหลักธรรมนี่ ไม่ต้องไปพึ่งพวกนั้นให้เขาจูงจมูก รู้ว่าเขาใจบุญสุนทานให้เราเชื่อถือเขา ไม่ต้องเลยเขาไม่ต้องไปเชื่อเขาเชื่อเราเนี่ย เราจะทำบุญก็ทำเอง แล้วก็ปฏิบัติด้วยตัวเอง อย่าไปให้คนอื่นจูงจมูกอันนั้นเขาแอบแฝง พวกหมอดูผู้วิเศษทั้งหลายแหล่เขาจะดึงเอาเรื่องศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้อง ให้ทำบุญโน่นโน่นนี่นี่เพื่อจะให้เราเชื่อเขาในเรื่องอื่นด้วย อันนี้คือผลประโยชน์แอบแฝง เราเอาธรรมะมาปฏิบัติตาม ผมว่าเกิดผลแน่นอนและไม่มีใครหลอกท่านได้ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทิดอุยในช่องคุยเข้มเต็มคำมาพูดเรื่องทำไมคนเราต้องถูกหลอกทำไมคนเราต้องถูกชักจูงไปในทางความเชื่อที่ผิดจนเสียเงินหลายล้าน ติดตามข่าวจากเพจจากช่องต่างๆที่นำมาเปิดเผยเรื่องหมอดูหลอก หรือว่าผู้วิเศษทั้งหลายแหละทำตัวเป็นผู้วิเศษทรงเจ้าข้าวทรงอะไรแล้วก็มาหลอกคน จะหลอกโดยตรงหรือหลอกโดยอ้อมก็ตาม บางคนหมด 20 ล้าน บางคนหมด 3 ล้าน บางคนหมด 6 ล้าน มากมายเหลือเกินทำไมตัวคนเราต้องไปเชื่อเรื่องที่มันมองไม่เห็น เรื่องที่มันยุ่งยาก ทั้งที่เราเป็นคนพุทธธรรมะพุทธเจ้าคุ้มครองเราได้ทุกอย่างนำธรรมะพุทธเจ้ามาศึกษาและปฏิบัติตาม คุ้มครองเราได้ทุกอย่างจริงๆครับ เราไปพึ่งอย่างอื่นก็ไม่มีทางพึ่งได้ก็ไม่มีทางคุ้มครองเราได้ หลักธรรมะพุทธเจ้านี่ใช้ได้กับทุกคน ใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย มีหลายรายการมีหลายเพจ ไม่ว่าจะเป็นเพจบิ๊กเรียนไม่ว่าจะเป็นเพจท่านเปารายการโหนกระแสไม่ว่าจะเป็นของพุทธอภิวันก็จะนำเรื่องราวเหล่านี้มาเปิดเผยเพื่อเป็นอุทาหรณ์แต่ก็มีคนโดนหลอกทั้งที่คนที่โดนแล้วเขาก็มาเล่าประสบการณ์มาเล่าเปิดเผย แต่ก็ยังมีคนโดนเรื่อยๆทำไมต้องไปหลงเชื่อ สิ่งที่มันซับซ้อนสิ่งที่มันมองไม่เห็นก็เชื่อได้ครับ แต่ อย่าไปหลวมตัวอย่าไปงมงายเกินเหตุ ความเชื่อไม่มีใครห้ามกันได้ แต่ทีนี้เมื่อเชื่อแล้วสูญเสียทำให้ตัวเองสูญเสีย ไม่ใช่เงินอย่างเดียวครับ สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างบางคนนะ จนจะฆ่าตัวตาย เพราะไปเชื่อผู้วิเศษเหล่านี้ จริงๆแล้วง่ายมากเลย ถ้ายึดธรรมะพุทธเจ้าแล้วแทบไม่จำเป็นเลยเรื่องอื่น เพราะว่าธรรมะพุทธเจ้าคุ้มครองเราได้ แต่ว่าการถือศาสนาแบบอ้อนวอน แบบวิงวอนให้คุณพระคุ้มครองโน่นโน่นนี่นี่นะ ยังไม่ได้ผลเท่ากับรู้หลักธรรม รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร อยากให้เราทำยังไง อยากให้เราใช้ชีวิตแบบไหน ถึงจะนำตัวเองนี่หลุดพ้น จากสิ่งเลวร้ายต่างๆ ธรรมะพระพุทธเจ้าเท่านั้นช่วยได้ ถ้าคุณนับถือโน่นนับถือนี่นับถือไม่รู้กี่นับถือแล้วคุณก็ไปเซ่นไหว้คุณก็ไปทำตามโน่นโน่นนี่นี่ ชีวิตคุณจะวุ่นวายชีวิตคุณจะมีภาระเยอะแยะ ดังนั้น ตัดสิ่งทั้งหลายแหล่ความเชื่อทั้งหลายแหล่ ออกไป ให้ได้มากที่สุดถ้าไม่หมดก็ให้ได้มากที่สุดให้เหลือน้อยที่สุดแล้วเอาไว้เฉพาะ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ายึดถือมาเป็นสิ่งปฏิบัติในชีวิตพ้นจากความทุกข์แน่นอนครับ ยิ่งทำมากพ้นมากทำน้อยพ้นน้อยพ้นจากความทุกข์นะทำตามคำสอนพระพุทธเจ้านี่ทำมาก มีประโยชน์มาก ทำน้อยมีประโยชน์น้อย ทำจนสุดๆก็มีประโยชน์สุดๆจนหลุดพ้น จากทุกข์ทั้งปวงทั้งหมด ยังไงยังไงผมก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรจะสู้ธรรมะพระพุทธเจ้าที่จะจรรโลงชีวิตของมนุษย์โลก ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตาม ทำงานอะไรก็ตาม ถ้าท่านยึดถือธรรมะพุทธเจ้ามันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้เชื่อถือได้แล้วทำไมท่านถึงละทิ้งไปเชื่อคำของหมอดูคำของผู้วิเศษทั้งหลายเลย บอกว่าทำอย่างนี้บูชาอันนี้ไป เอาอันนี้ไปกราบไหว้เอาอันนี้ไป บูชารูปปั้นอันนี้ไปกราบไหว้ไปเลี้ยงดูไปยึดถือแล้วท่านจะชีวิตท่านจะดีขึ้นโน่นโน่นนี่นี่เอาธรรมะดีกว่าครับเอาธรรมะดีกว่าคนที่ผิดดักธรรมะต่อให้คุณไปพึ่งอะไรก็ตามไม่รอดจากความทุกข์ไม่รอดจากความตกต่ำไม่รอดจากความที่จะคุณจะไปสู่สิ่งเลวร้าย ถ้าคุณทิ้งธรรมะพระเจ้าทิ้งหลักธรรมไปแล้วไม่มีทางหรอกครับดังนั้น จะเห็นได้ว่า แม้แต่อาชีพหมอดูแม้แต่อาชีพผู้วิเศษทั้งหลายแหล่ที่ หลอกเอาเงินคนได้เป็นแสนเป็นล้านนี้เขาก็เอา หลักธรรมพระพุทธเจ้ามาหลอกท่านนะครับ มาหลอกยังไง หลอกให้ท่านทำบุญหาทำบุญแล้วจะได้โน่นได้นี่ทำแต่เขาเพียง เอาแอบแฝงไปหลอกถ้าเรามีหลักธรรมพระพุทธเจ้าอย่างแน่วแน่แล้วไม่จำเป็นจะต้องไปหาท่านเหล่านั้นหรอกครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปหาหมอดูให้หมอดู มาแนะนำให้เราไปทำบุญถวายสังฆทานถวายโน่นถวายนี่หรอกครับเราน่ะมีจิตใจบริสุทธิ์อยากทำอะไรเราทำทางพระพุทธศาสนาเนี่ยโดยเฉพาะปฏิบัติตามหลักธรรมนี่ ไม่ต้องไปพึ่งพวกนั้นให้เขาจูงจมูกว่าต้องไปทำบุญตรงนั้นไปทำบุญวัดนี้ทำบุญแบบนั้นแบบนี้ไม่ต้องไปให้เขาชักจูงหรอกครับ เราพร้อมอะไร เรามีอะไรเราพร้อมอะไร เราพร้อมปฏิบัติธรรมเราก็ปฏิบัติธรรมเราพร้อมที่จะ ให้ทานเราก็ให้ทานเราไม่พร้อมเราก็ไม่ให้นี่แหละง่ายที่สุดครับเราเนี่ยเอาธรรมะมาใส่ตัวเราแล้วปฏิบัติตามแล้วพึ่งตัวเราเนี่ยไม่ต้องไปพึ่งเขาว่าให้เขาแนะนำเราต้องไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้ไม่ต้อง อันนั้นมันคือเขาชักจูงไปสู่ผลประโยชน์ของเขาเขาเอาตัวนี้มาเป็นตัวนำให้เราเห็นว่าเขาก็พุทธเขาก็ใจบุญสุนทานตรงนั้นต่างหากที่เขามาดึงจิตใจเราไปว่าอ๋อเขาก็เป็นคนใจบุญสุนทานเพื่อประโยชน์ของเขา ทางอ้อม ก็ให้เรานี่รู้ใจรู้ว่าเขาใจบุญสุนทานให้เราเชื่อถือเขา ไม่ต้องเลยครับไม่ต้องไปหาเขาไม่ต้องไปเชื่อเขาเชื่อเราเนี่ย เราจะทำบุญก็ทำเองเราก็ศึกษาเอง แล้วก็ปฏิบัติด้วยตัวเอง อย่าไปให้คนอื่นจูงจมูกอันนั้นเขาแอบแฝงพวกหมอดูผู้วิเศษทั้งหลายแลดิ เขาจะดึงเอาเรื่องศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้องเขาจะแอบแฝงด้วยเรื่องศาสนาเพื่อจะให้เราเชื่อเขาในเรื่องอื่นด้วย อันนี้คือผลประโยชน์แอบแฝงเพราะฉะนั้น การที่เราจะเดินตามทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปหาคนชักจูงแบบนั้น เราเชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้า เราศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าเราเชื่อในคำสอนในธรรมะเราเอาธรรมะมาปฏิบัติตามผมว่าเกิดผลแน่นอนและไม่มีใครหลอกท่านได้ ท่านเป็นคนพุทธแต่ท่านไปเชื่อคนอื่นให้คนอื่นพาทำบุญ ให้คนอื่นพาทำโน่นทำนี่ไม่จำเป็นเลยครับ ถ้าใครอยากมีชีวิตแบบสบายๆน่ะ แบบโล่ง แบบเข้าใจง่ายแบบทะลุปูโป่งคิดไปอันไหนก็โล่งไม่มีอะไรมาทับซ้อนสมองเราให้มันบิดเบี้ยว ไม่มีอะไรมาทับซ้อนใน จิตใจเราให้มันสงสัยงงพระพุทธเจ้าสอนอะไรยึดหลักธรรมที่แท้จริงไม่ใช่ไปกราบไหว้พระแล้วขอให้พระคุ้มครองขอให้พระดลบันดาลให้ร่ำให้รวย ถ้าหลักพุทธแท้ๆน่ะหลักพุทธเจ้าแท้ๆนำธรรมะคำสอนมาปฏิบัติตามมาปฏิบัติด้วยตัวเองนี่ ถ้าเรามีเวลาความพร้อมเท่าไหร่เราทำเท่านั้นอย่าไปจำกัดต้องสวดมนต์วันละ ครึ่งชั่วโมงต้องนั่งสมาธิวันละ1 ชั่วโมงต้องนั่นต้องนี่มันไม่มีกฎเกณฑ์อะไรที่ มันยุ่งยากเท่ากับ สะดวกและทำเลย มีเวลาแล้วทำเลย เท่าที่เวลามี แต่ผมเชื่อว่าทุกคนมีอยู่แล้วล่ะ แต่จะทำหรือไม่ ถ้าทำตามคำสอนพระพุทธเจ้านี่ ไม่ต้องพึ่งอะไรทั้งสิ้น ผมเชื่อว่าชีวิตท่านจะสบาย ชีวิตท่านจะพ้นทุกข์ไปทีละเปาะละเปาะละเปาะ ถ้าทำตามพระพุทธเจ้ามากเท่าไหร่ ท่านก็พ้นทุกข์มากขึ้นมากขึ้น จนกว่าจะบรรลุธรรมชั้นสูงไปจนถึงอรหันต์ท่านก็พ้นทุกข์ทุกอย่าง พ้นวัฏสงสารทุกอย่าง ไม่จำเป็นว่าทุกคนทำตามพระพุทธเจ้าไม่จำเป็นต้องว่า โอ้ยทำไม่ได้เหมือนพระพุทธเจ้าหรอก เป็นพระอรหันต์ไม่ได้เหมือนพระพุทธเจ้าหรอก เป็นพระอรหันต์ไม่ได้เหมือนสาวกของพระพุทธเจ้าหรอก ไม่จำเป็นครับนำมาใช้น้อยก็ได้ประโยชน์น้อยนำมาใช้มากก็ได้ประโยชน์มาก ถ้าอยากมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นก็นำมาใช้มากๆ แต่ถ้าเราไม่มีโอกาสหรือไม่มีภาวะที่จะทำตามพระพุทธเจ้าทั้งหมด เราก็ทำเท่าที่ทำได้ มันก็มีความสุข มันก็มีความคุ้มครองต่อจิตใจต่อตัวเราแล้ว สิ่งที่เลวร้ายที่เข้ามาในชีวิตแต่ละคนที่โดนหนักๆนะผมก็เห็นส่วนมากเห็นคนที่ละทิ้งธรรมะพุทธเจ้า คนที่ละทิ้งคำสอนพระพุทธเจ้า ทั้งนั้นคนที่โดนหมอดูหลอก หมดเงินไป6 ล้าน หมดเงินไป20 ล้าน ก็ล้วนแต่คุณไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ถ้าคุณเชื่อพระพุทธเจ้า เชื่อธรรมะพุทธเจ้า ไม่มีทางคุณจะไปโดนแบบนั้น คนที่โดนหลอก คนที่เข้าไปพัวพันในสิ่งที่เลวร้าย จนได้มีคดีร้ายแรงเข้าคุกเข้าตาราง ก็ล้วนแล้วแต่ทิ้งธรรมะพุทธเจ้า ถ้าคนใดที่ไม่ทิ้งธรรมะพุทธเจ้า ยึดเอาธรรมะพุทธเจ้ามาเป็นหลักชัยมาเป็นหลักในการใช้ชีวิต ผมว่าไม่ตกต่ำผมว่าไม่เดือดร้อน คนที่เดือดร้อนอยู่ตอนนี้หรือคนที่กำลังจะเดือดร้อน จงมีสติคิดไว้ว่า เราต้องถอยตัวออกจากทุกอย่างแล้วมายึดธรรมะพุทธเจ้าคำสอนพุทธเจ้า เราถึงจะไม่เดินไปสู่จุดนั้น เราถึงจะหยุดยั้งความทุกข์ หยุดยั้งความเลวร้ายที่เราจะไปเผชิญ ถอยมาเลยครับ ถอยออกจากสิ่งต่างๆนั้นแล้วมาเอาธรรมะเป็นที่พึ่ง รับรองรอดพ้นจากภัยพิบัติจากความเลวร้ายที่จะมาถึงชีวิตคุณอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ทิดอุยในรายการคุยเข้มเต็มคำขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณมากครับ